สบายดีพี่น้องเบิ่งนมกินงัวฮะเวลางัวกินนมว่ากับวัตถุแม่ตายปลาพี่น้องกัดชื่อนมไม้มันกินนี่ใหญ่เลยเนาะเอ้ามันก็ใหญ่นี่มันก็กินนมสมบูรณ์นี่เจอนมกระป๋องันาน แมนคอมันมันมีเงินเนอะเอาเอาเต่าหญ่างไงอย่านู่นนี่แหละมันกินเหมือนกันนะเออมันกินมือจากเต่ามือไงมันกินโอหนึ่งสิบช้อนกระชากเต่าพาหนึงสี่เต่าโอ้มันมันมันก็อิ่มอยู่นะแะไรมันใหว่เองมันวะ จำนั่นมันหุมไปทองแม่ม่ตายปะบางทีน,นี่โตเที่ยวครัวเนะพ่อกินหมดไวัยเลยไงไปใช้มาก,กระไล ไปกินวะ้นบวานมันก็บกินเลยแหมยาเลยพี่น้องมันอิ่มเลยยิ้มๆๆอันนี้ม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 ันนี้นี่นี่นี่ไอ้ไวไงไว้ะ นำหลังเลยไปใช้กันนำน้องกูเอาเอาไปเลยบูไปเลย